จบข่าวติดตามชมเส้นทางบันเทิงและต่อด้วยละครเสาห้ากันต่อนะคะ ฝากข้อคิดไว้นะคะ ยาเสพติดจะก้าวไกล ถ้าคนไทยช่วยพัฒนาค่ะ และพุทธศาสนาสุภาษิตในวันนี้นะคะณนิพินเทยะปันทิโต บัณฑิตไม่ควรท้อแท้ ภาพปิดท้ายวันนี้นะคะ หน่วยกู้ภัยเขตไมอามีเดในรัฐฟลอริดาของสหรัฐนะคะ หลังประสบเหตุเครื่องบินขนาดเล็กตกสู่อุทยานเบื้องล่าง โดยเจ้าหน้าที่กู้ภัยสามารถ ดึงนักบินคนดังกล่าวขึ้นมาได้อย่างปลอดภัยลากันไปพร้อมภาพนี้นะคะ สวัสดีค่ะ